หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอัลติสมือสองตัวไฮบริด Smart ไว้ใช้งานและอยากได้รถไมล์น้อยนะครับคันนี้เลยครับรถเพิ่งเข้าร้านมาเข้ามาเป็นสีขาวมุกด้วย และคันนี้ราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไปถึง สี่แสนกว่าบาทเลยทีเดียว และแถมยังได้รถที่เลขไมล์น้อยด้วยนะคันนี้นี่เลขไมล์แปดหมื่นโลภายในสีดำนะครับรถมือเดียวนะครับสภาพสวยนางฟ้าเลยรถหน่วยงานนะครับไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับใครที่หารถไฮบริดอัลติสไฮบริดไว้ใช้งานอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยห้ามพลาดคันนี้ส่วนรายละเอียดเต็มๆคันนี้จะเป็นยังไงติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์โคดีคนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับและวันนี้เราอยู่กับช่อง อัลติส วีออส รถมือสองนะครับเป็นช่องที่รวม อัลติส วีออส ทุกรุ่นย่อยอยู่ในช่องนี้หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมรีบเอามาให้ชมเลยรีบเอามารีวิวเลยนะเป็นรถเข้าใหม่นะครับสำหรับตัว อัลติส หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart นะครับเป็นตัวปรับโฉมนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เลขไมล์น้อย แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองป้ายทะเบียน เจ็ดสองสอง คันนี้ไมล์ แปดหมื่น รถปี ยี่สิบเอ็ด ราคาออกห้างป้ายแดงประมาณ เก้าสามเก้าสี่ นะครับลดไปเลย สี่แสนสองหมื่น บาท นะหายไปเลย สี่แสน กว่าบาทครับสำหรับคันนี้เข้ามาเป็นสีขาวมุกและได้ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบห้า มาด้วยสำหรับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับสภาพสวยภายนอกภายในนะอันนี้รถยังไม่ได้ชงรถเพิ่งลงแล้วผมเอามารีวิวให้ดูเลยนะครับเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อสดได้เลยจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับตีกลมๆมา เก้าพัน นะครับเก้าสองสิบแปด เงินเดือนก็ขอประมาณ สองหมื่น มีเครดิตอายุงานเกินปีจัดไฟแนนซ์ยอดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะใครที่หารถไฮบริดมือสองไว้ใช้งานนะครับไปใช้ส่วนตัวนะครับหรือเอาไปใช้ทำธุระทำงานอะไรต่างๆบอกเลยว่าคล่องตัวแน่นอนนะไม่ต้องคอยหาสถานีเติมไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับรถไฮบริดนะครับเรื่องการใช้เส้นทางคล่องตัวแน่นอนแล้วก็คันนี้ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรรถมือเดียวไมล์แท้แล้วก็เป็นรถประวัติศูนย์อีกต่างหากนะครับแต่หากว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมคันนี้นะครับยกสายยกหูโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 อันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมาเดี๋ยวมาดูสภาพแรกเข้ากันก่อนว่าเป็นยังไงแต่บอกเลยว่ารถเดิมนะ เก็บงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองอายุรถห้าปีได้ไมล์ แปดหมื่น กว่าโลยังไงก็ถือว่าคุ้มคุ้มทั้งราคาเลขไมล์นะครับและที่สำคัญซื้อรถไปนะไม่ต้องคอยกังวลเลยว่ารถจะสภาพไม่ดีคันนี้เราคัดเกรดมาให้แล้วมีใบตรวจรถมีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเรียกว่าคุ้มมากนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพเป็นยังไงด้านหน้านะครับคันนี้ได้ไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์มาแล้วนะครับโลโก้สีฟ้าแบบนี้ไฮบริดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีการ ติดในส่วนของตัวขอบคิ้วโครเมียมมานะส่วนไฟตัดหมอกด้านล่างอันนี้ติดเพิ่มนะตัวรุ่นนี้ยังไม่ได้มีมาให้แต่เขามีสวิตช์ติดเพิ่มเข้ามานะครับสภาพต่างๆเดี๋ยวเราปรับสภาพเพิ่มเติมให้นะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าร้านอาจจะมีรอยหินกระเทาะอะไรต่างๆที่กันชนพวกนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บงานอาจจะแต้มทรงแต้มสีเอานะครับเพราะว่างานเดิมของเขาเนี่ยไม่ได้เก็บงานมาเลย ชิ้นงานเดิม นะครับชิ้นงานเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมขอให้ดู นะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้มันมีความเป็นพลาสติกอยู่ด้านในนะเสียงมันเลยอาจจะแบบดูแน่นๆนิดนึงนะแต่อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานสี นะครับให้ดูก่อนเลยทั้งสองข้าง เห็นไหมครับไม่มีร่องรอยการเก็บงานสีมันจะแนบสนิทแบบนี้อันนี้คือชิ้นงานเดิมที่ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่เดี๋ยวเราเอาไปล้างไปขัดสีอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บงาน defect ให้อีกทีหนึ่งนะครับรับรองว่าได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 และผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะอ่าทีนี้อ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆผมให้ดูรายละเอียดอย่างพวก part กระจกพวกเนี้ย กระจก part เดิมโรงงานนะครับนะอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ที่เขาติดมาเดี๋ยวเขาต้องเช็ดออกอยู่แล้วแล้วก็อ่าภาษี คันนี้ภาษีถึงปีหกเก้ากันยาเรียกได้ว่าต่อยาวๆเลยหนึ่งปีต่อไปแล้วนะครับหนึ่งปีนะแล้วก็สภาพตัวรถหลังคาเองก็ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับตัวแนวขอบหลังคาตัว body นะเห็นไหมสีขาวมุกมันจะเหลือบๆคันนี้ได้สีขาวมุกแล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์อันเนี้ยนะครับเป็นของ part เดิม part แท้โรงงานด้วยติดมาให้ครบนะครับให้ชิ้นนี้ไปเลยไม่ได้ถอดออกนะครับแล้วก็มือจับก็จะเป็นโครเมียม รายละเอียดตัวรถนะครับด้วยความเป็นสีขาวเนาะคราบเลอะมันจะดูง่ายนิดนึงเนี่ยมันจะมีคราบน้ำที่ทิ้งไว้ตรงนี้เราต้องไปขัดต้องไปขัดขี้ไคลสีออกนะครับแต่สีเดิมอยู่นะ รถไม่ได้ไปเก็บงานสีอะไรเพิ่มนะครับ กระจกบานหลัง part เดิมโรงงานนะครับเหลี่ยมสันตัวรถถือว่าสวยมาก รถยังไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลย เพิ่งเพิ่งเข้าร้านเพิ่งเข้าร้านนะครับเห็นที่แรกเลยนะคันนี้ นะแล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัว Smart ที่ปรับโฉมไฟท้ายเขาได้เป็น แอล อี ดี นอกจากตัวไฟหรี่ตรงเนี้ย ตรงไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ อ่ามีเซ็นเซอร์ท้ายให้สองจุดแต่ว่าตัวรุ่นนี้ยังไม่ได้ให้กล้องมานะยังไม่ได้ให้กล้องมาเหมือนในตัวมิดก่อนหน้านี้นะครับนะครับแต่เนี้ยก็คือได้ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี มาแล้วก็ใส่เซ็นเซอร์ให้สองจุดตัวกันชนก็ไม่ได้มีแบบไปเฉี่ยวชนอะไรมานะครับนี่ผมให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูก่อนเลยแล้วกัน นะครับจะได้สบายใจนะครับเพราะว่าเราคัดเกรดรถเข้ามาจริงๆนะ ดูสะโพกหลังซ้าย เม็ดอาร์ค อันนี้ของเดิมนะ แล้วดูด้านหลังขวา นะครับเราจะเห็นเม็ดอาร์คแบบนี้อยู่นะครับต้องเห็นนะครับตรงไหนที่เป็นตะโคงตะเข็บต่างๆเม็ดอาร์คจะต้องกลมสภาพแบบนี้ไม่มีผิดรูปถ้าผิดรูปคือรถทำมาคือรถซ่อมมานะแล้วก็ ตัวอ่างเก็บล้อไหล่โอ้โหอันนี้ชัดเจนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถเดิม นะครับซีลทางมะพร้าวนะครับอุปกรณ์ซ่อม service ฉุกเฉินประแจแม่แรงล้อไหล่มีให้ครบเลยนะครับเป็นยาง full size นะ เป็นยาง full size เหมือนกับที่ใช้จริงเลยนะครับนี่เลยขอบสิบขอบสิบหก นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทแบบฟรีดาวน์นะผ่อนเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน นะครับรายได้ สองหมื่น บาทจบคนเดียวได้เลยนะครับหรือถ้ารายได้ไม่พอกู้ร่วมได้สนใจคันนี้โทรมาปรึกษาเรื่องการออกรถได้เลยเดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้เดือนนี้นะครับถึงสิ้นเดือนนะเราฟรีโอนให้เลยนะครับใครที่มองแล้วก็เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับมีตรวจรถอีกสองร้อย เจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ นั่นหมายความว่าจะได้รถที่มี warranty ออกจากร้านเราไปนะครับ ใช้กันยาวๆเลยเรียกได้ว่าเป็นรถมือสองแต่เราดูแลเหมือนรถป้ายแดงนะครับ ถ้าหากว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ อยากได้รถคันนี้ไปใช้งาน โทรหาผมยกสายโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับอ่าทีนี้มาดูประตูเป็น keyless นะครับ จะมีแถบสองขีดแบบนี้เป็น keyless และคันนี้มีระบบ central lock นะครับ เวลาเราปลดล็อกนะครับ ประตูรถจะปลดแค่ฝั่งคนขับ ประตูบานอื่นจะยังไม่ปลดล็อกนะ อันนี้เป็นระบบ safety เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันโจรหรือผู้ไม่หวังดีขึ้นมานั่งในรถเรา กรณีเราจอดรถนะครับ นี่ถือว่าดีมากนะครับ นี่เขามีให้เป็นระบบ safety ของเขานะนะครับ อ่านี่บอกไว้นะ กระจกรอบคันทุกบาน part เดิม ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ก่อนให้ดูสภาพโดยรวม ผมให้ดูเลขไมล์ก่อนแล้วก็ option ว่าคันนี้เขาให้อะไรมานะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะ มันอาจย้อนแสงนิดนึงผมขออนุญาตบังแสงนิดนึง ไมล์แปดหมื่นเก้าเกือบเกือบเก้าหมื่นก็ยังถือว่าไมล์น้อยอยู่นะห้าปีไม่ถึงแสนโลนะครับ ไฟเครื่องมีโชว์ไหมไม่โชว์ มีโชว์แค่เบรกมือ แล้วก็คันนี้รถพร้อมใช้แล้ว ตัว ready ขึ้นเขียวๆแบบนี้นะครับ คันนี้ก็ระบบก็จะมีแค่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เท่านั้นเองนะครับอ่าทีนี้ถัดมาวิทยุนะครับ ยังไม่ได้เป็นตัวจอ touch screen แอร์เย็น มีแอร์ตอนหลังให้นะครับเกียร์ ซี วี ที พร้อมโหมดการขับขี่นะครับ มี Drive Mode นะครับ ตรงนี้ก็จะมี Power Mode แล้วก็ Eco แล้วก็ อี วี Mode ก็คือโหมดไฮบริดนั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะครับ กุญแจหน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ การตกแต่งที่เหลือก็จะเป็นคอนโซลสีดำ soft touch นะครับ จะเป็นหนังนุ่มๆนะ ไม่ช้ำนะ และคันนี้ผมบอกเลยว่า อีกหนึ่งจุดที่ดีปกติจะลอกมาเลย แต่เนี่ยพวงมาลัยไม่ลอกเลยนะคันนี้ไม่ต้องเก็บงานพวงมาลัยครับ เดิมๆมาแล้วนะใครได้คันนี้ไปคุ้มครับ งานพวงมาลัยไม่ต้องเก็บนะ แล้วก็ได้แอร์แบ็กเจ็ดใบภายในก็เบาะเดิมก็ไม่ต้องเก็บงานเหมือนกันคันนี้นะครับ เบาะหนังเดิมๆมาพร้อมรูระบายอากาศนะครับ อ่านะ จบในราคาตัวรถนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับ อ่า สนใจก็โทรเข้ามาเลยครับ คันนี้รถยังว่างนะตอนนี้นะ ตอนที่ผมรีวิวรถยังว่างอยู่นะครับ รถสวยเดิม สีเดิมยังไม่ได้เก็บงานสีเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานสีนะ อันนี้ของเดิมนะครับเนี่ยพวกสติกเกอร์ label มอกอะไรต่างๆ ติดอยู่ครบนะครับ ตัวชาย body ด้านล่างนะครับ ไม่มีร่องรอยการกระแทกหนักๆเข้ามานะ อันนี้ผมให้ดู ถ้าชนข้างหนักๆมากระจกบานข้างประตูเปลี่ยนแน่นอน แต่อันนี้ยังเป็นของเดิมอยู่ กระจกของเดิมนะครับ กระจกของเดิมนะครับนะสนใจโทรหาผมได้เลยนะคันนี้นะครับ ผมอยู่ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหก แล้วก็คันนี้ก็จอดอยู่ที่นี่ด้วย เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับ เนี่ยดูเลยเม็ดอาร์ค เป็นอาร์คกลมคมแบบนี้ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนเปลือกนอกมา อันนี้คือข้อระวังที่ต้องที่ต้องสังเกตเลยนะ เวลาเลือกรถดูรถมือสองอย่าดูแค่เฉพาะตัวราคา เราต้องอย่าลืมว่า ราคา มันย่อมมีเหตุผลในตัวของมัน อย่างอันนี้มันห้าหนึ่งเก้าแต่รถเดิมทั้งคัน นะครับ แล้วก็เรามีการการันตีอะไรทุกอย่างให้ครบเสร็จสรรพเลยนะสำหรับคันนี้ นะครับ ดูสภาพเห็นไหมเบาะสวยครับ เบาะเดิมนะครับ มี ISOFIX มี belt สามจุด และคันนี้ตัวถาดรองเท้าเลยมีมาให้ครบเลย ภายในก็กว้างนั่งสบาย นะเนี่ยให้ดูรายละเอียดตัวรถ โครงสร้างสวยเดิม เดี๋ยวผมให้ดูป้ายแท็ก belt ตรงนี้ รถผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เห็นไหมครับตรงนี้นะ ปี ยี่สิบเอ็ด รายละเอียดเดิมเลย ผมให้ดูแบบทุกซอกจริงๆนะ นี่ ตกแต่งสีดำเงาด้วยบริเวณที่ เปิดประตูด้านในนะครับ อ่า นะครับ ผ่อน แปดพันเก้าร้อย สำหรับคันนี้นะครับ สนใจมาหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ยกหูกดโทร ทักไลน์ได้หมดนะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หกหกเจ็ด หรือจะ add ไลน์ที่เบอร์นี้ของผมก็ได้นะครับ จะโทรจะทักไลน์ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ติดต่อได้ตลอดนะครับ ติดต่อได้โดยตรงนะครับ เราไม่ผ่านแอดมินอยู่แล้วนะ ให้ดูโครงสร้างตัวรถอีก ขออนุญาตดึง เห็นไหมครับ บริเวณเสา A ด้านหน้า เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คจะกลมสวย นะ ให้ดูประมาณนี้พอนะ เดี๋ยวรถต้องไปปรับสภาพเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็รายละเอียดคอนโซลด้านหน้าฝั่งซ้าย อ่าสภาพดีครับ เดี๋ยวดูหน่อยว่ามีสำเนาอยู่ไหมอ่านี่มีสำเนาอยู่ รถระบุปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถมือเดียวของไทยโอลิก บอกเลยบริษัทนี้ดูแลรถดี นะครับ รถประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น B Quick อ่ะไม่มีอะไรแล้วนะครับแผ่นเพจตัวรถ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โครงสร้างตัวรถเดิม นะ สียังเดิมอยู่ ไม่ได้เก็บงานสี ด้วยความเป็นสีขาวอาจจะเห็นริ้วรอยได้ง่ายกว่าสีอื่นนะ อันนี้เป็นธรรมชาติ นะครับ เป็นธรรมชาติของรถสีขาวนะครับนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็มาดูสภาพตัวรถแรกเข้า ตามรายละเอียดต่างๆที่ผมให้ดูไปนี่คือผมเปิดให้ดูหมดเลยนะ นะครับ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุด รถไม่มีพลิกคว่ำตะแคงซ้ายตะแคงขวามาไม่มีนะครับ อ่ะใครที่จะ ออกรถคันนี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากครับ เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ มีไฟแนนซ์เซ็นที่บ้าน มีส่งรถสไลด์ให้ด้วย และคันนี้ก็ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย ถือว่าถูกมากนะครับสำหรับราคาที่หายไปเกือบครึ่งเลยนะสำหรับตัวรถยนต์ไฮบริดคันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สนใจรีบตัดสินใจเลยนะครับ เพราะว่ารถมีคันเดียวครับที่ไมล์น้อยนะครับเบอร์ติดต่อครับโอ๊ตเพชรยนต์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับนะติดต่อเข้ามาโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับ ออกรถวันนี้ผมฟรีโอนให้ด้วยนะอันทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง โครงสร้างเป็นยังไง มีชนหนักมาไหม เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับ อันนี้ผมเปิดฝาโปร่งให้ดูเลยนะ รถยังไม่ได้ชงนะครับ รถเพิ่งเข้าร้านมาสดๆร้อนๆนะครับ เครื่องยนต์ตอนนี้รถอยู่ในโหมดของการชาร์จไฟอยู่นะ มันก็จะเงียบๆ มันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ เดี๋ยวพอจะมีจังหวะที่เขากลับมาเป็นตัวเครื่องยนต์ก็จะมีเสียงชึ่งขึ้นมาอีกทีนึง อันนี้เป็นปกติเลยสำหรับตัวรถไฮบริด นะครับนะประหยัดน้ำมันแน่นอน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ ระบบแอร์ขึ้นไอน้ำแบบนี้ทำความเย็นปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวแท้งของตัวน้ำมันเบรกนะ เดี๋ยวเช็คระดับตัวน้ำมันให้อีกทีหนึ่งกล่องฟิวส์จะมีอยู่สองกล่องนะครับสำหรับตัวอัลติสจะมีกล่องเล็กด้านขวา แล้วก็ด้านหน้าซ้ายก็จะมีอีกหนึ่งกล่องอยู่ตรงนู้น สภาพสมบูรณ์นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบขั้วจมนะ แบบนี้เลยนะครับ ประมาณปีกว่าและอายุนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเช็คไฟให้อีกทีหนึ่งนะครับ แท้งน้ำยาตัวท่อยางอะไรต่างๆ ก็ยังถือว่าสภาพสมบูรณ์สำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวคานด้านหน้าครับ จะมีแผ่นปิดคานหน้าสีดำแบบนี้นะ ตัวกิ๊บล็อกเนี่ยจะติดอยู่ครบทุกตำแหน่งเลย นะครับ โครงสร้างตัวรถก็จะเดิมแบบนี้ สภาพตามนี้เลย นะ รถไม่มีแบบการไปชนหนักมาเปลี่ยนชิ้นงานฝากระโปรงโครงสร้างผิดรูปพวกนี้ไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไม่เอาเข้ามานะ อันนี้คือสภาพของตัวโครงสร้างตัวรถนะ รายละเอียดเดิมๆเลย นะครับ รายละเอียดเดิมๆเลยนะครับ ที่เห็นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ รถยังไม่ล้างเท่านั้นเองนะครับ รถยังไม่ได้ล้าง ฝากระโปรงก็ part เดิมด้วยนะครับ พวกเนี้ยเนี่ยพวกคราบพวกเนี้ยเดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดออกให้หมดนะครับ สติกเกอร์ label ติดอยู่ครบนะ พวกริ้วรอยพวกเนี้ยเดี๋ยวเราเก็บงานให้หมดเลย นะครับ ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่หาตัวอัลติสตัวรุ่นเอ่อ Smart อยู่นะครับ แล้วก็ไมล์น้อยด้วย แปดหมื่นกิโล รีบโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น โล ราคาหาจากป้ายแดงไป สี่แสนสองหมื่น บาท เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และผ่อนเริ่มต้นอยู่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ติดต่อผมเข้ามาได้เลย ผมอยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก และเบอร์เบอร์นี้นะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 เบอร์ผมเอง โอ๊ตเพชรยนต์ ยกสายยกหูโทรหาผมได้เลย ถ้าต้องการรถคันนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไปด้วย อัลติส วีออส รถมือสองนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้ทุกวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ